ถ้าไปกินอยู่
สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องมีชัยแฟมิลี่รู้วันนี้เดินออกมาไปหน้าบ้าน โอ้มากินหญ้าธรรมชาติ อร่อยอร่อยครับพ่อ อร่อยมากเลย นี่เดินเดินไม่ไกลนะคะ
เปลี่ยนเส้นทาง
เดินไม่ไกลนะมูล
เปลี่ยนเส้นทาง
ตรงโค้งนั้นก็
ฝั่งนู้นควายรัดไว้
บ้านแล้วฝั่งนู้นควายลัดนะคะ ไปร้านค้าไม่ได้วันนี้ มีชัยเข้า ป่าหากินของธรรมชาติวันนี้เข้าร้านค้าไม่ได้ โอ้ฝั่งนี้ก็ถนนลาดยางเลยแม่แม่
วันนี้จะมาหารถครับ
มามองดูรถวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม รถเงียบนะฝั่งนี้ งายาวแล้ว
ตัวแนวพอมันมีง่าเนาะ
มาดูเรามาแนะนำป้ายบ้านนะคะ ทางเข้าบ้าน วัด
ครับวัดบ้านดำ
บ้านแคนดำ <laughs> ทางเขาวัด ทางเขาบ้านได้ละลูกโอ้ สุดยอดเลย ดู กินหญ้าดูกินหญ้าหญ้าธรรมชาติ กินดีกว่าหญ้าอัน ตัดอีกเด้นี่ อร่อยใช่ไหม ปัดออกลูกเออเคาะออกเคาะออก ดูโอ้เต็มปากเต็มคำ โอ้ เก่งเก่งเก่ง กินเก่งแล้ว เออมันดึงไม่ออกพ่อมันดึงไม่ออก
ก็จะบอกเดิม ได้เดิมนี้ ใน
มันจอยมากเลยนะกำลังวนอยู่
มาใหม่ๆบางหัน
แยกนมดิ
มาบางหันมาใหม่ๆบางหันที่เป็นอ้วน
โอ้โห พุงอูรูเลย อร่อย อร่อยมากไม่ใช่ว่า
อ๋อ
เออ ได้ยินเสียงรถไถอ่ะ ได้ยินเสียงรถไถไหมลูก รถไถใคร มากินหญ้าธรรมชาติเลย อร่อยมากเลย ฟินมากจริงๆเลยแม่ ฟินมากครับ
เอา
ทำไมเดินหน้าไปเรื่อยอ่ะ
ถอยถอย
ทำไมเดินหน้าไปลูก ไปลูกถอยพอละ ดู อร่อยมากดูดูดูงาโผล่แล้วนะแม่แม่ดูบะ อะไรมองงี้ยังโผล่ออกมาแล้วเออ จริงจริง
หนักเลยเนาะ
เขากำลังได้หว่านปุ๋ยข้าวนะ
วันละทุน
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม
เอ้ยหญ้านี่แซ่บเลย
เออ
ยามที่บัดนี้ไปทางพุ่นก็ได้กินขนมมาทางพี่ก็ได้กินหญ้า
มันเป็นหญ้าที่เขาตัดไปแล้วรอบหนึ่งไง
เจออดมาอยู่เว้ยไปเฮียนเจออด ยืนกินหญ้าอยู่หั่นออดกล้วยก่อนหยัง
กินโอ้ไม่ได้สนใจกล้วยเลยสนใจหญ้า
อร่อยครับ
มันเป็นหญ้าที่เขาตัดออกแล้วรอบนึงเนาะมันเป็นตอใหม่เป็นยอดใหม่แต่เป็นยอดอ่อน
อยาก
อ๋อถอยอยากเข้าไปเยอะไปเข้าไปเยอะ
ถอยถอยถอย ถอย ถอย
เดินชิวมาก
เอา
ดูเต็มปากเต็มคำมาก ฝนก็ ปรอยๆนิดหน่อย อากาศเย็นสบายใช่ป่ะ เย็นสบายมากเลยแม่
เวลาบัดนี้ก็ย่างเก่งเด้อสิพาย่างกินหญ้าสิ
ถ้าไป
อย่าหูตื่นอย่าหูหยัง
กับพ่อแบบไม่ตกใจนะ เราได้ไปกินหญ้าธรรมชาติเลยแถวบ้านเราเยอะแยะ
อืดแต่หญ้ากิน
หน้าแล้งนี่ ทั่วทุ่งเลยไปเลี้ยงกับวัว
ไปก็มั่วเนาะ
เอาไปกับวัวเลยนะลูกนะ
มั่วไปอยู่นั่นเอาไปลามอยู่ ลามไปอยู่
กกสแบง <laughs> นะลูกเนาะ
เอา ลามเพื่อนจะประกาศแล้วก็นอนเว้นเลยเจ้าปฏิเลย มันก็ย่างเข้ามา
อยู่แบบชิวๆนะลูกเนาะ อยู่แบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งหน่อยไม่มีมูลให้ลงก็เราก็ลง ทุ่งนา บ้านเรามีแต่ทุ่งนาก็ลงทุ่งนาเนาะไม่มีน้ำมูลลง เดี๋ยว อร่อยจริงๆนะนิ่งมากเลยดูอะ
อีหลาพัดอึกบ่ พัดอึกก็ปล่อยอย่าง มัน
ถ้าติดพ่อแล้วจะไปไล่ก็ไปกับพ่อเนาะลูกเนาะ
เราไม่เน้นเทเราไม่เน้นโชว์เท่าไหร่หรอก
ติดพ่อ เราไม่เน้นโทรเราเน้นคอนเทนต์เดินมาลูก
เราน้องแค่เดิน
เดินโชว์นะลูกเนาะ
โชว์มันโชว์ไม่ค่อยเก่งเลย ได้งูปลาแล้ว
อะไรจะเน้นเดินหล่อๆเนาะลูกเนาะเดินก็หล่อแล้ว
เดินโชว์งาพอแล้ว
อะไรเดินไปเฉยๆก็หล่อแล้วครับแม่แม่ รูปหล่อทำอะไรก็หล่อเหมือนเดิม
ถอยหน้าถอย
ถอยลูกถอย
ถอยไม่ใช่เหรอ เอาพวกนี้มาฟัง
บ่มี
เดี๋ยวถอย
ไปทางไหน กินข้างทางเลยนะลูก
ให้มันกิน
เราไม่กลัวรถเลยนะ เก่งจังเลย
อย่าเฮาแตหมา
<laughs> กินแล้วลูก
ว้าว
กินเลย โอ้มันดึงไม่ขึ้นพ่อตอนนี้ ฝั่งนู้นก็มีแต่หญ้านะช่วงนี้ฝนตกทุกวันหญ้าเยอะมากค่ะแม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องมีชัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ